สิ่งที่คนขับเกียร์ออโต้ห้ามทำเด็ดขาด เพราะอาจทำให้รถพังได้ มีอะไรบ้าง วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ ทุกวันนี้รถยนต์ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ออโต้ เนื่องจากสะดวกสบายและใช้งานง่าย แต่ก็มีข้อควรระวังเช่นกันครับ เพราะหากผิดพลาดขึ้นมาอาจจะเจอค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง และอาจอันตรายถึงชีวิตก็เป็นได้ มาดูกันว่าการใช้เกียร์ออโต้มีอะไรบ้างที่ไม่ควรทำ มาดูกันครับ 1. กดคันเร่งจนมิด หรือ kick down บ่อยๆ เพราะเกียร์จะทำงานหนัก เกิดการสึกหรอ และทำให้อายุการใช้งานสั้นลง การเร่งหรือแซงบางจังหวะจะส่งผลให้เกียร์เปลี่ยนอัตราทดที่ต่ำลง เมื่อรอบเครื่องขึ้น รถมีกำลังเร่งแซง จะพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว หากทำแบบนี้บ่อยๆ แรงบิดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จะทำให้ชุดเกียร์เกิดความเสียหายและพังไวขึ้นครับ 2. เบิ้ลหรือเร่งเครื่องยนต์แล้วเข้าเกียร์เพื่อออกตัว ชุดคลัตช์ในเกียร์เกิดการสึกหรอได้สูงมาก ในจังหวะที่คลัตช์จับ การเบิ้ลเครื่องเพื่อให้รถออกตัวเร็วขึ้น มักจะทำการเร่งเครื่อง และทำการเข้าเกียร์เดินหน้า จะทำให้รถออกตัวได้เร็ว แต่จะสร้างความเสียหายให้กับชุดเกียร์ คลัตช์เพลาขับและยางรถยนต์ได้ครับ 3. เข้าเกียร์ N แล้วปล่อยรถไหล จะทำให้เกิดความร้อนสูงภายในเกียร์ เนื่องจากไม่มีน้ำมันเกียร์ไหลเวียน การเข้าเกียร์ N แล้วปล่อยให้รถไหล จะทำให้ชุดเกียร์ขาดน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ไม่สามารถทำการหล่อลื่นชุดเกียร์ได้ ส่งผลให้เกิดความร้อนสูง และชุดเกียร์เกิดความเสียหายนั่นเองครับ 4. เข้าเกียร์ P ตอนรถติด ช่างเคแนะนำควรใช้เกียร์ N หรือเกียร์ D เวลารถติดแทนการใช้เกียร์ P ครับ เนื่องจากถ้าใช้เกียร์ P จะมีสลักล็อกในชุดเกียร์ หากเกิดอุบัติเหตุหรือมีรถมาชนท้าย จะทำให้ชุดเกียร์เกิดความเสียหายได้มากขึ้น ช่างเคแนะนำให้ใช้เกียร์ P ในบางพื้นที่เท่านั้นครับ เช่น จอดรถในห้าง บ้าน หรืออาคารจอดรถเป็นต้นครับ ข้อสุดท้ายครับ ลากรถที่เสียแบบเคลื่อนที่ได้ ต้องยกล้อที่ใช้ในการขับเคลื่อนให้พ้นจากพื้นผิวถนน เพราะถ้าเครื่องยนต์ไม่มีการทำงาน จะทำให้ปั๊มน้ำมันเกียร์ไม่มีการส่งน้ำมันไปหล่อลื่นในชุดเกียร์ทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ ชุดฟันเฟืองต่างๆ ไม่มีการหล่อลื่น ก็จะทำให้เกิดการเสียดสีอย่างรุนแรง จนทำให้ในห้องเกียร์เกิดความร้อนสูง หากทำการลากไปไกล เกียร์อาจจะพังได้ทันที และถ้าหากจำเป็นต้องลากให้ทำแบบช้าๆ แต่อย่าให้เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะทางไม่เกิน 80 กิโลเมตรครับ แต่ทางที่ดีให้นำรถเข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดจะดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทาง สวัสดีครับ